ครับวันนี้นะฮะว่าด้วย Social Marketing กับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับผม tomsirakul วณิชนะครับ วันนี้นะฮะเรามาคุยกันเรื่องของ Social Marketing นะครับ ครับเพื่อนๆครับต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้นะครับการเข้าถึงลูกค้าผ่านทางโซเชียลมีเดียนะฮะก็คือช่องทางการสื่อสารที่ร้านค้าหรือธุรกิจหลากหลายประเภทต้องยอมรับนะครับว่าได้ผลจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นการวางแผนการตลาดนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือเอ่อที่เราเรียกกันว่า Social Marketing เนี่ยนะจึงเป็นกลายเป็นอีกหนึ่งในกลยุทธ์หลักครับที่ผู้ทำธุรกิจในยุคนี้ต้องให้ความสำคัญ ไม่ใช่แค่ว่าทำแบบฉาบฉวยหรือว่าผิดวิธีจนไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรนะฮะ <laughs> ครับ Social Media Marketing ทำไมถึงสำคัญกับนักการตลาด อะไรครับเพื่อนๆครับ Social Media Marketing เนี่ยนะฮะหมายถึงการใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารกับผู้บริโภคเกี่ยวกับแบรนด์หรือธุรกิจของเรานะครับ สรุปง่ายๆครับก็คือเป็นการบอกให้ผู้บริโภครู้ว่าเรามีตัวตนนะครับให้เขาสนใจหรือว่าชอบแบรนด์ และก็แน่นอนครับว่าให้เขาสนใจที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของเราใช่ไหมครับ นอกจากนี้ครับยังเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้บริโภคเพราะในยุคนี้เนี่ยนะฮะการสร้างความสุขให้กับผู้บริโภคเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ การใช้โซเชียลมีเดียเป็นสื่อกลางนั้นเนี่ยเปิดโอกาสให้กับแบรนด์นะฮะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาของผู้บริโภคผ่านโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม ที่หลากหลายนะครับเพื่อนๆครับแบรนด์สามารถที่จะสร้างสรรค์เนื้อหาที่น่าตื่นเต้นเพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคมากดไลค์และก็กดแชร์ใช่ไหมเนื้อหาเหล่านั้นนะครับ กับเพื่อนๆของเขานะครับนอกจากนี้ครับก็ยังเป็นการทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถที่จะ สื่อสารโดยตรงกับผู้บริโภค และก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับหรือตอบข้อสงสัยได้อย่างชัดเจนและก็ทันเวลานะครับ ทำไม Social Media Marketing จึงน่าตื่นเต้นสำหรับนักการตลาด นะฮะ ผมสรุปมา ไม่กี่เหตุผลเองนะฮะเหตุผล เหตุผลแรกครับก็คือ เป็นเพราะสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้จำนวนมากในเวลาเดียวกันนะครับผู้บริโภคชาวไทยส่วนใหญ่ใช้เวลากับโซเชียลมีเดียมากที่สุดเนี่ยเมื่อเทียบกับกิจกรรมออนไลน์ประเภทอื่นๆนะครับโดยใช้เวลากับโซเชียลมีเดียเฉลี่ย สองชั่วโมงครึ่งนะฮะในขณะที่ค่าเฉลี่ยของประเทศในเอเชีย แปซิฟิกเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แพลตฟอร์ม Facebook ครับเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคใช้เวลามากที่สุด รองลงมาก็คือ YouTube นะครับในส่วนของเอ่อ Messaging Platform มีเอ่อ ไลน์ นะฮะมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ Facebook เป็นอันดับสองนะครับ ก็จาก Connect Live Study สองพันสิบหก นะฮะ ครับเหตุผลที่สองนะฮะก็คือแบรนด์เนี่ยจะได้ทั้งเวลาและก็ความสนใจจากผู้บริโภค และก็สร้างโอกาสให้กับแบรนด์ได้ ใกล้ชิดกับผู้บริโภคนะครับโดยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมออนไลน์ที่เขาให้ความสำคัญ เอาละครับเพื่อนๆครับแม้ว่า Social Media Marketing จะเป็นวิธีการที่ดีนะฮะที่จะทำให้แบรนด์เข้าไปถึงคนที่เข้าถึงคนที่สำคัญของพวกเขา แต่ก็ยังมีอุปสรรคที่ทำให้หลายๆแบรนด์ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากผู้บริโภคเนี่ยต้องการที่จะ พูดคุยนะครับและก็ engage นะฮะกับเพื่อนๆมากกว่าแบรนด์ใช่ไหมครับ ก็คือมีปฏิสัมพันธ์นะนะฮะกับเพื่อนๆเขามากกว่าแบรนด์ และก็อาจจะมองว่าแบรนด์ต่างๆกำลังรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของพวกเขา ครับสิ่งที่แบรนด์ต่างๆควรที่จะระมัดระวังนะฮะก็คือการที่ ผู้บริโภคใช้เวลากับโซเชียลมีเดียจำนวนมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาต้องการใช้เวลากับแบรนด์ผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้เสมอไปนะครับ ครับจากผลการศึกษาของ Kantar ที เอ็น เอส นะครับก็พบว่าผู้บริโภคเป็นจำนวนมากครับเปิดรับการสื่อสารของแบรนด์ในโซเชียลมีเดีย โดย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าชื่นชอบเนื้อหาของแบรนด์ แต่ปัญหาที่พบก็คือเรื่องของ execution นะครับเพราะมีเพียง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์อย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับ นอกจากนี้ครับเพื่อนๆครับก็ยังพบว่าการใช้โซเชียลมีเดียในการสร้างแบรนด์นะครับหรือว่า brand building เนี่ยนะฮะ จะได้ผลลัพธ์ที่ มากกว่าการใช้เพื่อให้บริการแก่ผู้บริโภคนะหรือ customer service เนี่ยนะฮะ การที่จะให้เกิดผลลัพธ์ที่แบรนด์ต้องการจาก Social Media Marketing นั้นเนี่ยนะครับต้องมีเทคนิคบางอย่างครับเช่นแบรนด์ต่างๆควรที่จะวัดผลอย่างต่อเนื่องนะฮะเพื่อศึกษาว่าการลงทุนในการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียก่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างไรบ้างนะครับทั้งผลลัพธ์ด้านการเงินและก็ที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ในสายตาผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายนะครับการวัดผลนั้นไม่ควรที่จะเป็นการวิเคราะห์แค่จำนวนไลค์หรือแชร์ แต่ควรที่จะมองลึกไปถึง Impact ที่เกิดขึ้นนะครับและก็ควรที่จะวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของ Social Media Metric ต่างๆนะฮะเพื่อนำไปปรับใช้ในการสื่อสารครั้งต่อไป ครับอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะก็คือการสร้างความโดดเด่นและก็ความแตกต่างในการนำเสนอเนื้อหานะครับเพื่อนๆลองนึกภาพนะฮะว่า ในวันหนึ่งๆเนี่ยผู้บริโภครับข่าวสารจากโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะฮะ <laughs> โอ้เยอะมากเลยใช่ไหมฮะเยอะมากเลยนะครับการที่แบรนด์จะให้เกิด จะทำให้เกิดความสนใจและก็จดจำได้นั้นนะฮะจะต้องเด่นครับมันจะต้องโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนทั้งเนื้อหาและก็รูปแบบ นะครับเพื่อสร้างความประทับใจในเวลาไม่กี่วินาทีใช่ไหม โดยหาคำตอบให้ได้นะฮะว่าทำไมผู้บริโภคจึงต้องสนใจสิ่งที่แบรนด์นำเสนอนะครับและอะไรที่สร้างแรงกระตุ้นให้เขา แชร์ข้อมูลของแบรนด์นะครับการตั้งคำถามว่า why และก็ what motivates นะครับจึงสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะเป็นการดึงเอาความรู้ในด้านอัตลักษณ์และความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์มาสร้างแรงจูงใจ เอาละครับเพื่อนๆครับ ถึงแม้ว่า Social Media Marketing จะมีความสำคัญนะครับแต่ก็ไม่ควรมองว่าเป็นสิ่งที่แยกออกมาจากการตลาดรูปแบบอื่นๆการมองแบบแยกส่วนครับจะทำให้เราประเมินการตลาดรูปแบบนี้ผิดไปจากความเป็นจริงนะครับเคยมีบางท่านนะฮะตั้งคำถามว่าเอ๊ะลงทุนไปกับโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากเลยแต่ทำไมไม่ได้ผลแบบที่ต้องการนะครับ ต่อไปไม่ควรลงทุนในด้านนี้ใช่ไหมอะไรทำนองนี้นะฮะ <laughs> ครับคำตอบก็คือ การตลาดรูปแบบนี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากในยุคดิจิทัลนะฮะ แต่เราก็ไม่ควรมองว่าเป็นไม้เท้าวิเศษที่จะสร้างความสำเร็จได้ในทันทีด้วยตัวของมันเองเท่านั้นนะครับ เราต้องพิจารณาถึงการใช้สื่อต่างๆร่วมกันอย่างลื่นไหล หลักการพื้นฐานของการตลาดก็ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนๆก็ตามนะฮะการสร้างกลยุทธ์ โดยใช้ความเชื่อมโยงอย่างลงตัวของ เอ่อ interest marketing นะจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง นะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับในยุคนี้นะฮะไม่มีปาฏิหาริย์หรือ Magic Bullet นะฮะมีแต่การสร้างกลยุทธ์ที่มาจากความเข้าใจของผู้บริโภคในยุคดิจิทัลที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของแบรนด์ได้เท่านั้นนะครับ ครับโชคดีเป็นเศรษฐีเงินล้านทุกท่านครับสวัสดีครับ